สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้เราก็จะมา ลองแก้อสมการดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามี เศษ2ส่วน3มากกว่าลบ 4y ลบ8เศษ1ส่วน3ก่อนอื่นนะครับเราก็จะ แปลงจำนวนคละนะครับ8เศษ1ส่วน3ให้เป็นเศษส่วนธรรมดาก่อน3คูณ8ได้24บวก1ได้25นะครับ เขียนใหม่นะครับ2ส่วน3มากกว่า ลบ 4y ลบ25ส่วน3คราวนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เราติดเศษส่วนอยู่นะครับเราก็ต้องการ กำจัด ส่วนออกไปนะครับ วิธีการก็คือว่าเราก็จะคูณนะครับ2ด้านของอสมการด้วย3นะครับก็คือใส่วงเล็บครอบไว้นะครับ คราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่าถ้าเราคูณด้วย จำนวนบวกเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรกับเครื่องหมายมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับไปคูณ ด้วยจำนวนเลขลบนะครับ ก็ต้องกลับเครื่องหมายนะครับจากมากกว่าเป็นน้อยกว่า3หาร3นะครับตัดกันนะครับเหลือแค่2นะครับมากกว่า ลบ3คูณลบ4นะครับก็ได้เป็นลบ12นะครับ ลบกับ25ครับต่อไปนะครับเราก็จะ บวก25นะครับเข้าไปทั้ง2ด้านของเครื่องหมายมากกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับการบวกก็ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายมากกว่าเป็นน้อยกว่านะครับก็ยังคงไว้เหมือนเดิม2บวก25ได้27นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ได้เป็นลบ 12y นะครับ ส่วนลบ25บวกกับ25ก็ตัดกันนะครับ เราก็จะได้ว่า27มากกว่าลบ 12y ต่อมานะครับเราต้องการที่จะกำจัดลบ12นะครับที่เป็นสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัว y ออกไป วิธีการก็คือเราก็จะ นำนะครับลบ12เนี่ยไปหารทั้งสองด้านของอสมการนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีค่าเท่ากับการคูณนะครับคูณทั้งสองด้านด้วยเลขลบเศษ1ส่วน12นั่นเอง อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีการคูณด้วยเลขลบนะครับ เครื่องหมายก็ต้องกลับด้านกันนะครับจากมากกว่าเป็นน้อยกว่า 27นะครับหารด้วยลบ12ก็จะมีตัวหรมนะฮะคือเลข3นะครับก็เอาหรมไปหารทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็ได้เป็นลบ9ส่วน4น้อยกว่า y หรือนะครับ y มากกว่าลบ9ส่วน4ก็เขียนใหม่นะครับได้ว่า y นะครับมากกว่าลบ9ส่วน4ก็อาจจะลองนะครับเขียนเป็นจำนวนคละดูนะครับได้เป็น y มากกว่าลบ2เศษ1ส่วน4เดี๋ยวลองวาดเป็นเส้นจำนวนดูนะครับ เลข0นะครับ ก็มีเลขลบ1นะครับแล้วก็ลบ2นะครับแล้วก็ลบ3นะครับ เลขของลบ2เศษ1ส่วน4นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับบริเวณนี้ที่ผมวงกลมไว้นะครับ ดังนั้น y ที่มากกว่าเลขนี้ก็จะทำให้อสมการเป็นจริง